ฉันไม่เชื่อเธอ ฉันเชื่อสิ่งที่ฉันเห็นมากับตาได้ยินมากับหู และคนที่มาทำร้ายฉันวันนี้ มันพูดอย่างชัดเจนเลย ว่าเธอเป็นคนส่งมันมา เดี๋ยว ทำตัวเป็นคนดี อยากรักษาร้านให้ย่า ทั้งหมดมันคือเรื่องโกหกสร้างภาพ ถ้าแท้เธอมันโลภเลว อยากได้ร้านจนยอมทำได้ทุกอย่าง
ไปโดนตัวอะไรฟัดมาเนี่ยสภาพถึงนี้ยับขนาดเนี้ย อ๋อไอพิทบูใช่ไหม ฉันบอกนายแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งกับยายน้ำตาล
หยุดเล่นละครโยนความผิดให้คนอื่นได้ละ ฉันรู้ว่าเธอร่วมมือกับไอ้พุดเดิ้ลนั่นน่ะส่งคนมาทำร้ายฉัน
ฉันไม่ได้ทำ
โกหก ฉันเห็นเธอกับไอ้พออยู่ด้วยกัน วางแผนกันในร้านกาแฟ ถ้าฉันไม่ได้คนมาช่วยนะ ป่านนี้ฉันกลายเป็นผีเฝ้าถนนไปแล้ว
นี่ ฉันกับพี่พอไปเจอกันที่ร้านกาแฟก็จริงแต่ไม่ได้ร่วมมือแล้วก็วางแผนอะไรทั้งนั้น ต่อให้ฉันจะเกลียดนายนะฉันก็ไม่มีวันชักศึกเข้าบ้านหรอก
เฮ้ย เธอนี่มันร้ายกาจกว่าที่ฉันคิดนะ หยุดตีหน้าซื่อสร้างภาพได้แล้ว ตอนนี้ก็มีแค่เราอยู่สองคนนะ คุยกันมาตรงๆดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา
นี่ ถ้าฉันจะทำร้ายนายจริงๆอะนะ ฉันจะห้ามนายออกจากร้านไปเจอยายน้ำตาลทำไม
เธอก็แค่อยากให้มันเนียนก็เลยแกล้งห้ามฉันไปงั้นแหละ
พูดอะไรไปนายก็คงไม่เชื่อ
ใช่ ฉันไม่เชื่อเธอ ฉันเชื่อสิ่งที่ฉันเห็นมากับตาได้ยินมากับหู และคนที่มาทำร้ายฉันวันนี้ มันพูดอย่างชัดเจนเลย ว่าเธอเป็นคนส่งมันมา ถ้าฉันไม่อยากตาย ให้ขายหุ้นร้านให้เธอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไง เถียงไม่ออกเลยดิ ยอมรับแล้วใช่ไหม อยากฆ่าฉันนักไม่ใช่เหรอ เอาเลยสิ ฆ่าเลยฆ่าเลยดิ
ไอ้นี่
ฆ่าเลยฆ่าเลย
นี่ปล่อยนะฉันเจ็บ
เจ็บเหรอ ที่เธอเจ็บอ่ะ มันยังไม่เท่ากับที่ฉันเจ็บเลยสักนิด
นี่นี่ปล่อยนะ
ไม่ปล่อยเธอจะทำไม
ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้ นี่นี่นี่
เฮ้ย โอ๊ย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  เฮ้ย อีหมาบ้า
นายน่ะสิบ้า ตั้งสติให้ดีนะ นายมีปัญหากับฉันคนเดียวหรือไง ไปเช็คให้ดีก่อนก่อนที่จะเอาทุกอย่างมาลงที่ฉัน ยังไงนายก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของคนที่เลี้ยงฉันมา ย่ามีบุญคุณกับฉันล้นหัวฉันจะฆ่าหลานย่าไปเพื่ออะไร คิดคิดสิ เฮ้ย
เฮ้ย
ดูละครตำย่าบอกได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว
ความสุขที่ฉันมีมาจากเธอคนดี มีแค่เราเท่านี้ก็พอใจ ความสุขที่เธอมีบอกขึ้นมาได้ไหมคืออะไร สุขนั้นที่ฉันหรือเปล่า